ครับกราบสวัสดีครับเพื่อนๆนะครับพบกันอีกแล้วนะครับกับ Timeline Channel นะครับ วันนี้ผมก็มีอีก คำสั่งหนึ่งนะครับเป็น คำสั่งเดียวแต่ว่าวิธีใช้ อาจจะใช้ได้2อย่าง3อย่างอะไรประมาณนี้นั่นเพื่อนนั่นคือคำสั่งนี่นะครับเพื่อน เบรกนั่นเองนะครับ เบรกในที่นี้ก็มีเบรกอันนี้เบรกเส้นนั่นเพื่อนไม่ใช่เบรกชิ้นงานเนาะถ้าเบรกชิ้นงานมันจะเป็นตัวนี้ คือตัวนี้ break line symbol อะไรประมาณนี้นั่นเพื่อนอันนี้เป็นเบรกเส้น เบรกเส้นก็คือตัดเส้น ตัดเส้นคือเราต้องการตัดตรงไหนคือบางทีเราเขียนเส้นยาวๆอย่างนี้ใช่ไหมเพื่อน เราต้องการตัด เพื่อที่จะแบ่งเปลี่ยนสีหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ มันมีวิธีตัดวิธีแบ่งยังไงมันเริ่มกันเลยนะเพื่อนนะ เริ่มจากตัวแรกคือตัวนี้นะครับตัวนี้เนี่ย มันจะมีเอาตัวนี้ก่อน เบรกเฉยๆนะเพื่อนๆเบรกเฉยๆนี่มันก็จะ สมมุติว่าเราคลิก เครื่องมือมา แล้วเราติ๊กเราดึงมา มันก็จะหายอะไรประมาณนี้นั่นเพื่อนก็คือเบรกเส้น เราติ๊กตรงไหนดึงไปตรงไหนมันก็จะ เหมือนว่าเราตัดมันออกจริงๆเราใช้ ส่วนมากผมจะใช้ทริมแทนแต่อันนี้นี่คือมาอธิบายคำสั่ง ตัวนี้ให้ดูนั่นเพื่อนนะ หรือว่า ตัวนี้ มันสามารถใช้กับเส้นที่เขาเรียกอะไรอ่ะเส้นวงกลมหรือว่าเส้นที่ไม่มีที่จบสิ้นมันก็จะให้เราเลือกได้ทั้งสองฝั่งทั้งสองอย่างก็คืออย่างเส้นวงกลมมันไม่มีที่ขาดอย่างเงี้ยนั่นเพื่อนนะ มันสามารถสมมติเราติ๊กมาทางขวาเนี่ย มันก็จะ ให้เราเลือกเฉพาะตรงที่เราจะเอาเห็นไหมเพื่อน สมมุติว่า เลือกคำสั่งเราติ๊กมาทางซ้าย มันก็จะให้เรา ลบในตัวที่เราเลือกก็ประมาณนี้ อันนี้คือเส้นหมายถึงเส้นที่มันไม่มีที่จบนะเพื่อนนะอย่างเส้นวงกลมอะไรพวกนี้ นะ หรือว่าเราจะตัด ติ๊กเส้นปุ๊บดึงมาแล้วก็ใส่ขนาดสมมุติว่าผมจะตัด50เซน.5 พิมพ์ enter มันก็จะตัด ออกไป50เซนใช่ไหมเพื่อน ประมาณนี้ก็คือ อันนี้ตัวนี้ นะส่วนมากตัวนี้มัน ผมไม่ค่อยได้ใช้นั่นเพื่อนนะเพื่อนถ้าเพื่อนใช้ก็อาจจะประยุกต์ใช้ได้หลาย หลายอย่างนะครับส่วนมากผมจะใช้ตัวนี้ นั่นเพื่อนนะ ตัวนี้ มันระบุว่า break at point ตัวนี้ เบรกเป็นจุดก็คือเบรกเส้นไม่หายอะไรประมาณนี้เลยเพื่อนนะเบรกเอาเส้นไว้เบรกเป็นจุดอะไรประมาณนี้ นะครับเราจะใช้ก็ต่อเมื่อยังไงก็คือเหมือน สมมุติว่าตัวนี้เป็นงาน ส่วนมากผมจะใช้กับงานสร้าง detail เหล็ก detail ท่ออะไรที่มันมี ที่ซับซ้อนกันอะไรประมาณนี้เพื่อนนะก็คือ พอ สมมติว่าตัวนี้ มันทับ คือเหล็กฉากตัวนี้เวลาเชื่อมเนี่ย มันจะวิ่งมาทับเพจตัวนี้เพจตัวนี้มันจะมองไม่เห็นแต่ว่าในแนวทางการเขียนแบบมันต้องมีเส้นปะให้ดูว่าตรงเนี้ย มันมีแนวเหล็กอยู่ นั่นเพื่อนนะ ถ้าเราไม่ใช้เบรกเส้น เราก็อาจจะเขียน อย่างนี้หรือ ทิมตัดออกแล้วก็เขียนเส้นใหม่อะไรประมาณนี้เพื่อน นี่แล้วเราค่อยเปลี่ยนสี อะไรประมาณนี้แต่ว่า ในที่นี้ผมจะใช้เบรก ใช้เบรกก็คือใช้ตัวนี้นั่นเพื่อนนะ ติ๊กไปลากมาตรงที่เราจะตัด ตรงนี้ อันนี้ก็เหมือนกันเราจะตัดตรงนี้ลากมาตรงที่ตัด ตรงนี้มันก็จะตัดให้เรา เห็นไหมครับ ก็คือจุดนี้เป็นจุดที่ ใส่สเกล 0.5 อ่ะ 0.2ประมาณนี้นะเพื่อนนะ ก็จะประมาณนี้เส้นตัวนี้มันจะช่วยเราได้ก็คือสมมุติว่าตัวนี้ก็เหมือนกันตัวนี้ต้องเปลี่ยน ติ๊กคำสั่งแล้วก็ลากมาตัดตรงนี้ ตรงนี้เป็นส่วนที่อยู่เหนือเหล็ก ก็จะประมาณนี้นั่นเพื่อนที่มันจะช่วยเราได้ส่วน ตัวนี้ คำสั่งตัว Break at Point ตัวนี้มันไม่สามารถที่จะใช้กับเส้นที่ไม่มีจุดจบได้ไม่เหมือนตัวนี้ นะก็คือถ้าเส้นที่มันไม่มีที่สิ้นสุดเนี่ยมันจะไม่สามารถใช้ได้ นั้นเพื่อนนอกจากว่าเราจะ ตัดนิดนึงอะไรประมาณนี้ พอเส้นมันขาดแล้วเนี่ยมันก็จะใช้ได้นั้นเพื่อน เราจะตัดตรงนี้ เห็นไหมมันตัดละ หรือว่าเราจะตัดแค่ ตรงกลางตรงนี้ เห็นไหมมันก็จะตัด ให้เรียบร้อย ประมาณนี้หรือว่า เส้นสี่เหลี่ยมจัตุรัส ซึ่งเส้นนี้มันเป็นเส้นที่มีที่สิ้นสุดนั้นเพื่อนก็คือปลายเนี่ย มันไม่เหมือนกับวงกลมผมก็งงเหมือนกันจริงๆเส้นตัวนี้มันก็ไม่มีที่สิ้นสุดเหมือนกันนะเพราะมันเป็นเส้นเชื่อมต่อกับเส้นเดียวแต่ว่า คำสั่งตัวนี้มันใช้ได้นั่นเพื่อน ตัดปุ๊บนี่เห็นไหม มันก็จะตัดมันจะจบที่ตรงนี้ตรงนี้เลยตรงนี้ทิ้งไป เห็นไหม เนี่ยมันตัดได้ นี่เป็นชิ้นส่วนเลยชิ้นใครชิ้นมัน ก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนหลักๆก็คือ ที่เราจะใช้ก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อน เผื่อว่าเราต้องการ เส้นตัวนี้จากตรงนี้ไปนี้เปลี่ยนเป็น สีนะอะไรอย่างนี้นั่นเพื่อนนะก็จะประมาณนี้สำหรับ break line 2คำสั่งนั่นเพื่อนก็จะมีวิธีใช้อยู่ประมาณนี้ นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะเพื่อนความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับอาจจะมีได้ความรู้เพิ่มเติมไม่มากก็น้อยสำหรับนักเขียนแบบทั้งหลาย นะครับก็ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ